สวัสดีค่ะหมอดาวแพทย์หญิงฉัตรดาวจางวางกรนะคะ แพทย์เฉพาะทางทางด้านเวชศาสตร์ครอบครัวค่ะ เพราะคำถามนี้นะคะถามมาจากคนไข้ของหมอหลายๆคนและเป็นคำถามเดียวกันก็คือว่าในเมื่อเบาหวานไขมันความดันเนี่ยไม่เห็นจะมีอาการอะไรเลยจำเป็นต้องกินยาไหมคุณหมอพริตตี้มีคำตอบค่ะ ถ้าคุณคิดว่าสาระดีๆจากคุณหมอพริตตี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพทย์หญิงฉัตรดาวคนนี้สร้างสรรค์คลิปดีๆให้พวกเราดูกันต่อไปนะคะ ค่ะเบาหวานไขมันความดันนะคะจำเป็นต้องกินยาไหมนะคะ หลายคนค่ะไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องกินยาหรือหลายข่าวหลายสำนักนะคะโอ๊ยไปกินผักกินนู่นนี่นั่นสิไม่ต้องกินยาก็ได้แล้วจริงๆแล้วมันคือยังไงค่ะเพราะสุดท้ายนะคะโรคเหล่านี้ปลายทางก็คือโรคของทางหลอดเลือดเส้นเลือดสมองอัมพาตอัมพฤกษ์นะคะหรือว่าเป็นเส้นเลือดหัวใจรวมไปถึงเส้นเลือดเล็กๆเช่นเส้นเลือดที่ไตนะคะเส้นเลือดที่ตาอย่างเงี้ยนะคะคราวนี้มาถึงว่าถ้าคุณดูแลมันดีมาตลอดเนี่ยหมายถึงความเสื่อมที่เกิดขึ้นกับร่างกายคุณเนี่ยมันจะไม่ผิดปกติขนาดก่อให้เกิดภาวะโรคแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณน่ะดำเนินชีวิตมาระดับหนึ่งจนกระทั่งมันเกิดเป็นภาวะโรคแล้วมันก็เกิดคำถามอีกว่าก็เมื่อฉันเป็นโรคแล้วฉันป่วยแล้วฉันไม่อยากกินยาหลายคนที่ไม่อยากกินยาเพราะว่าอะไรเพราะการกินยามันหมายถึงว่าเราป่วยแต่จริงๆอยากให้ย้อนกลับมาค่ะว่าเรารับความจริงกับสภาพความเป็นจริงของร่างกายที่เกิดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนอย่างแรกเลยค่ะถ้าเรารับความจริงขึ้นมาก่อนว่าที่ผ่านมาใช้ชีวิตในการที่เรียกว่าประมาทเนาะจนกระทั่งความเสื่อมณจุดหนึ่งที่เป็นโรคมาเยือนแล้วเนี่ยถ้าคุณยอมรับตรงนี้ก่อนคราวนี้เราถึงมาคุยกันได้ค่ะค่ะ และเมื่อเรากล้ายอมรับว่าโอเคนี่คือความบกพร่องของร่างกายที่เกิดขึ้นความเสื่อมของร่างกายที่เกิดขึ้นคราวนี้มันนำมาสู่การดูแลรักษากันต้องบอกก่อนว่าบางคนบางท่านโชคดีค่ะเช่นมีระดับไขมันในเลือดที่สูงอย่างเดียวปรับเรื่องของอาหารและการออกกำลังกายโอเคเขามีวินัยและทุกอย่างมันเพียงพอมันก็ไม่จำเป็นต้องกินยาเช่นเดียวกันความดันโลหิตที่สูงณจุดที่มันเริ่มสูงแต่ว่ายังไม่ได้เสื่อมเส้นเลือดยังไม่เสื่อมนักนะคะตรงจุดนี้ค่ะแพทย์เราจะพิจารณาว่าความเสี่ยงจากการที่กินยากับไม่กินยาอะไรเกิดขึ้นนึกออกไหมคะถ้าสมมติว่าเรา balance หรือว่าสร้างสมดุลโดยที่โอเคกลับมานะ ออกกำลังกายนะปรับเรื่องอาหารนะปรับเรื่องวิถีชีวิตเรื่องของความเครียดการกินการนอนการขับถ่ายทุกอย่างดีพรีเมียมแล้วเนี่ยถ้ามันมีโอกาสที่จะกลับไปมันไม่จำเป็นต้องกินยาเลยแต่ในความเป็นจริงเนี่ยที่เกิดขึ้น เอาแบบตรงๆเลย ถ้าคุณดูแลตัวเองดีเยี่ยมพรีเมียมตั้งแต่แรกเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ดังนั้นมันก็จะมีอีกค่ะว่า เราคิดว่าอาจจะโอกาสเกิดขึ้นได้ยากดังนั้นก็มีแพทย์หลายท่านแพทย์แผนปัจจุบันหลายท่านด้วยความหวังดีด้วยความที่ปรารถนาดีว่าชั่งน้ำหนักแล้วความเสี่ยงระหว่างการกินยากับไม่กินยาประโยชน์ที่ได้ระหว่างการกินยาไม่กินยาเช่นสมมุติว่าคนคนหนึ่งมีระดับความดันโลหิตที่สูง ปรับแล้วไปปรับเรื่องของไลฟ์สไตล์เรื่องของการใช้ชีวิตแล้วปรากฏว่าไม่รอดปรับเรื่องอาหาร1เดือน3เดือนไม่รอดหรือมาพบแพทย์ในวันนั้นโหความดันกระฉูดเลยถ้าปล่อยไปหรือว่าไปรอก่อนหมอผมขอต่อรองก่อนอย่าพึ่งได้ไหมเฮ้ย ในจุดนั้นๆเนี่ยถ้าความเสี่ยงไม่กินยาเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์สูงมากเลยกับแน่นอนกินยาแต่โดสหรือขนาดยาที่มันต่ำมากๆเนี่ยมันจะมีผลต่อตับไตน้อยมากเมื่อเทียบกับตรงนี้หมอคนนั้นก็จะพิจารณาเรื่องของการให้ยากับผู้ป่วยนึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ยมันคือเรื่องของหลายๆปัจจัย คนที่เป็นแพทย์ในปัจจุบันเนี่ย เขาจะพยายามใช้ยาน้อยที่สุดค่ะและเขาจะพยายามพิจารณากันว่าเนี่ยพวกหมอเราพิจารณาว่าจำเป็นไหมและถ้าจะให้ดีคุณจะสังเกตว่าเราจะย้ำเสมอว่ารับประทานอาหารออกกำลังกายการใช้ชีวิตมีผลจริงๆดังนั้นยาไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างโอเคนะคะในทำนองเดียวกันค่ะคนไข้เองเนี่ยตัวเราเนี่ยเราต้องรู้และเราต้องแบบเขาเรียกว่ากล้ายอมรับในสิ่งที่เป็นคือณจุดจุดหนึ่งเนี่ยถ้าร่างกายมันทานไม่อยู่คุณลองไปปรับนู่นนี่นั่นไม่อยู่การกินยาอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่มันเป็นตัวที่เสริมช่วยกันดีขึ้นแต่อย่างที่บอกไปค่ะว่าต้องดูแลทุกๆปัจจัยที่ดูแลได้มันก็มีอีกเหมือนกันนะคะว่าคนไข้บางคนกินยาดีกว่าอยากกินยาเพราะว่าฉันจะได้สบายใจฉันจะได้ประมาทการใช้วิถีชีวิตอื่นๆได้ซึ่งอันนี้แนะนำว่ามันไม่ถูกต้องเลยน้ำตาลในเลือดที่สูงไขมันในเลือดที่สูงระดับความดันเลือดที่สูงนั้นนะคะถ้าในเบื้องต้นลองปรับกันแล้วคือคุยกันแบบซินเซียแบบจริงใจต่อกันทั้งแพทย์และคนไข้แล้วแล้วมันไปไม่ไหวมา balance มาชั่งน้ำหนักกันว่าระหว่างความเสี่ยงนะคะกับผลประโยชน์ จากการกินยาจากการไม่กินยาอันไหนดีกว่ากันเนาะ และแน่นอนค่ะการรับประทานยาในแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยถ้าเราดูแลกันอย่างดีๆใกล้ชิดเนี่ยมันจะมีการทวนสอบก็คือมีการตรวจผลแลบอย่างสม่ำเสมอนะคะมันก็จะเป็นตัวบ่งชี้ว่าบางคนอุ๊ยกลัวจังเลยมโนไปไกลแล้วว่ามันจะมีผลต่อตับต่อไตนี่ไงหมอถึงได้ต้องตรวจเลือดแล้วก็ต้องพูดคุยคุณภาพชีวิตว่ากินยาแล้วมีผลอะไรยังไงไหมรวมไปถึงเป็นการพูดคุยว่าคุณได้ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตไหมซึ่งนั่นคือสำคัญที่สุดเนาะ มาถึงตรงนี้ค่ะไม่อยากให้เราโดนหลอกจากคนที่ขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชั่วๆที่หลอกคุณว่ากินนี่แล้ว 1 2 3 4 จะหายไปไม่ต้องกินยาเพราะแท้จริงแล้วผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั้นอาจจะใส่ยาก็ได้นะ โอเคค่ะ หมอดาวนะคะ คุณหมอพริตตี้ แพทย์หญิงฉัตรดาว จางวางกร แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว แล้วก็เป็นแพทย์วิทยาการชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ Anti Aging Medicine วันนี้นะคะ หมอขอลาไปก่อนด้วยความปรารถนาดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ